ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาออกกำลังกายนะครับ วันจันทร์วันนี้ทุกส่วนออกพร้อมกันเลยนะครับผม โอเค วิ่งอยู่กับที่ครับผม วิ่งมาเลย อีก 30 วินาทีเราจะเริ่มนะครับผม กระโดดตบ 30 ครั้งก่อนแบบ half jack แบบนี้ อีก 10 9 เตรียมตัวครับ 8 7 6 5 4 30 ครั้ง 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 30 โอเค ยืนตรงครับบนเบาะของตัวเอง หายใจเข้า หายใจออกแตะพื้นด้านล่างครับ ขาเหยียดตึงไว้ ยกตัวขึ้นมาโน้มตัวไปทางด้านขวา สลับข้างครับ กดท้ายถอยลงมา ด้านข้างขึ้นไป หันหน้าไปทางด้านขวา หันหน้าไปทางด้านซ้าย โอเคดันสะโพกไปด้านหน้าครับ และ ออกกำลังกายกันวันนี้นะครับผม วันนี้เรามีทั้งหมด 4 ท่า 4 ท่าวันนี้เราทั้งหมดทำ4เซตนะครับ แต่ว่าแต่ละเซตเราจะ ทำทีละท่า และแต่ละเซตเนี่ย ท่าที่1ไอ้เซตแรกก็จะเบาหน่อยนะครับผม ไปถึงท่าที่4ก็จะอีกเลเวลหนึ่งนะครับ ท่าแรกท่าง่ายๆครับผม เป็นท่า heel touch นะครับผม แตะข้อเท้าของตัวเองนั่นเอง โอเค แตะแบบนี้ ท่าแรก เราจะทำ 12 ครั้ง รอบที่ 2 เราทำ 15 ครั้ง ที่ 3 เราทำ 18 ครั้ง และรอบสุดท้ายเราทำ 20 ครั้งครับ ท่านี้มันบริหารกล้ามท้องด้านบนและ oblique นะครับ คือกล้ามด้านข้าง วันนี้เราจะเน้น abs นะครับผม abs แล้วก็ขานิดนึง อย่างละนิดอย่างละหน่อย แต่ว่าคอนเซปต์หลักวันนี้เป็นกล้ามท้องนั่นเองนะครับ โอเค อีก 5 4 ยกอกขึ้นมาครับ 3 2 1 แตะไปครับ 1 1 2 12 ครั้งนะครับ 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10 11 11 และ 12 12 โอเค พักอีก10 9 8 7 6 5เตรียมตัว4 3 15 ครั้งครับรอบที่2 2 1ไป1 2 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10 1 1 2 2 3 3 4 4และสุดท้าย5และ5โอเค พักอีก10รอบที่3ครับ18ครั้ง9 8ท่านี้ท่าแรกเนาะมันจะไม่หนักมาก7 6รอบที่3 18ครั้งครับ5 4 3 2 1ไป1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7และสุดท้าย8และ8โอเค พักอีก10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ไป1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10 11 11และ12 12ต่อไป13 13 14ให้ครบ20 15 15 16 16 17 18 18 18 19 19และ20 20โอเค เหนื่อยใช้ได้เลยนะครับวันนี้โอเคท่าต่อไปครับ ท่าที่2ยกสะโพกขึ้นมาวันนี้เราเรียก Single Leg Bridge นะครับผม ทุกคนเห็นไหมว่าก้นเกือบถึงพื้นนะย่อลงไปครับแล้วตอนขึ้นเราจะดันสะโพกขึ้น1อย่างนี้ 2 3 4โอเค8ครั้งในรอบแรกนะครับผมรอบที่2 10ครั้งรอบที่3 12ครั้งและรอบที่4 15ครั้งโอเคเตรียมตัว5ใครทำไม่ไหวนะผมขอทำ2ข้างแบบนี้1 2อย่างนี้ก็ได้นะครับ3ยังไม่ต้องยกขาขึ้นไปแต่ว่าทำจำนวนสมมติข้างซ้าย8ตัวเองก็ทำ8แล้วอีกข้างหนึ่งก็ทำเท่ากันเนาะจะได้2ข้างเตรียมตัวครับ8ครั้ง5 4ยกก้นขึ้นมานิดนึง3 2ดันเดินเท้าไปข้างหน้าถ้ามันขึ้นไม่ได้1 and go 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 โอเค สลับข้างครับ อีก 5 4 เตรียมตัว 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 โอเค ท่านี้ใช้แฮมสตริงนะครับ เป็นกล้ามที่อยู่ข้างหลังขาของเรานะครับ เราต้องฝึกกล้ามนี้ไว้เพราะว่ามันจะช่วยทำให้เราเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็ไม่บาดเจ็บหลังขานะครับ เล่นออกกำลังกายอื่นก็ช่วย support ได้ดีนะครับ ไม่ค่อยมีท่าที่ใช้กล้ามส่วนนี้เยอะ ดังนั้นท่านี้เป็นท่าที่ดีมาก อีก 5 เตรียมตัวครับ 4 รอบที่ 2 ครับ 3 2 1 ไป 1 2 10 ครั้ง 3 4 5 ท่านี้เล่นขานะ 6 7 8 9 และ 10 โอเค หูปวด <laughs> ขอชนก็ปวดนะ <laughs> ทุกคนปวดไหมครับ อีก 5 สลับข้างครับ 4 3 2 ขมิบก้น ห่อตัวลงมาก่อน 1 and go ดันไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 โอเค พักอีก 10 รอบที่ 3 12 ครั้ง 9 8 7 6 5 เตรียมตัว 4 3 2 เหยียดขาขึ้นไป 1 and go 1 2 3 4 5 6 7 ใช้ขาดึงตัวขึ้นไป 9 10 12 ครั้ง 11 และ 12 โอเค ฮู้ไม่ได้ปวดขาแบบนี้มานานแล้วนะครับ อีก 10 9 สลับข้าง 8 7 6 5 4 3 เตรียมตัว 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 โอเค มันไม่ต้องขยับเยอะนะ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือตอนยกขึ้นเนี่ยเราก็ต้องขึ้นให้สุด แต่ตอนลงเนี่ยก้นเราไม่ใช่แบบวางลงพื้นเลย จนแบบกลายเป็นท่าพักแบบนี้ไม่เอานะครับ เราต้องเกร็งไว้นะครับ เพื่อออกแรงต้านให้กล้ามเนื้อเราได้ทำงานนะครับ อีก 10 รอบสุดท้ายครับ 9 รอบที่ 4 8 7 6 เตรียมตัว 5 4 3 2 1 ไป 1 2 3 4 รอบนี้15 ครั้ง 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 และ 15 โอเค พักอีก 10 9 8 วันนี้คอนเซปต์ก็คือเล่นทั้งร่างกายแต่อยู่ในท่านอน โอ้ เยี่ยมเลยเนาะ 9 8 7 6 เตรียมตัว 5 ท่าสุดท้าย รอบสุดท้ายของท่านี้ 4 3 สลับข้างแล้วนะครับ 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อีก 5 ครั้ง 1 2 3 4 และ 5 โอเค ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับผม วันนี้เราจะพักน้อยลงหน่อยนะ ท่าที่ 3 ครับ Butterfly ก็คือเอาเท้าประกบกันแบบนี้นะครับผม เปิดเข่าออกไปให้กว้างที่สุด มือทำเป็น กลมมือไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ หายใจเข้าเราจะครันช์ขึ้นมานะครับแบบนี้ 1 2 3 รอบแรกเราทำ 12 ครั้ง รอบที่ 2 15 รอบที่ 3 18 รอบที่ 4 20 ครั้งครับ ครันช์ก็คือคานขึ้นมาครึ่งครั้งนั่นเองนะครับ เตรียมตัวอีก 5 4 3 2 1 ไป 12 ครั้ง 1 2 ให้หลังเราลอยจากพื้นนิดหนึ่ง 3 4 เท้าประกบกันไว้ 5 6 7 8 9 10 อีก 2 ครั้ง 11 และ 12 โอเค พักอีก 10 9 8 7 6 5 4 รอบที่ 2 ครับ 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อีก 5 ครั้ง 1 2 3 4 และ 5 โอเค อันนี้ได้ท้องส่วนกลางด้วยนะครับ บนและกลาง สุดท้ายเราจะจบด้วยท่าเล่นขาและท้องล่างนะครับ ในท่า flutter kick แบบ full swing อีก 10 9 รอบที่ 3 ครับ 18 ครั้ง 8 7 6 5 เตรียมตัว 4 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อีก 8 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 โอเค ฮู้ ปวดท้องเลยนะครับ พักอีก 10 รอบสุดท้ายครับ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 20 โอเค ให้พักยาวนิดนึง เตรียมตัวเข้าสู่ท่าที่ 4 ท่าสุดท้ายของวันนี้ พัก 1 นาทีครับ ยินดีด้วย ฮู้ butterfly crunch เนี่ย ตึงหน้าท้องมากเลยเนาะ ทุกคนโอเคใช่ไหม เยี่ยมครับผม อีก 30 วินาทีสำหรับการพัก ท่าที่ 3 Butterfly Flutter Kick แบบท่าที่ 4 Flutter Kick แบบ Full Swing นะครับ มือวางไว้ที่ก้น เราจะแตะอย่างนี้ 1 2 3 4 5 6 แบบนี้นะครับผม เราจะทำทั้งหมด 12 ครั้ง 15เราจะทำ 12 ครั้ง 18 ครั้ง 24 ครั้ง และสุดท้าย 30 ครั้งนะครับผม เตรียมตัว 5 4 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 เหมือนปั่นจักรยาน 9 10 อีก 2 ครั้ง 11 และ 12 โอเค พักอีก 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ไป 1 2 18 ครั้งนะครับ 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 ให้หลังอยู่เต็มพื้น 5 6 7 และ 8 โอเค เยี่ยมครับ วันนี้ สบายๆให้ทุกคนได้พักเนาะเตรียมตัวต้อนรับเข้าสู่คลาสลดน้ำหนักเดือนสิงหาคมเนาะเพราะว่าวันนี้วันสุดท้ายที่ทุกคนชั่งน้ำหนักนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะใครลืมเมื่อเช้าก็ชั่งพรุ่งนี้เช้าด้วยนะ ช้าสุดพรุ่งนี้เช้านะครับอีก5เตรียมตัว24ครั้งครับ4 3 2 1ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 1 2 3และ4โอเค วันนี้ออกกำลังกายทั้งตัวนะครับเป็นท่าบริหารร่างกายแบบไม่ยากแต่ว่าได้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดหลักๆเกือบทั้งตัวเลยนะครับอีก10 9เต็มตัว8 7 6 5 4 3 2 1ไป1 2 30ครั้ง3 4รอบสุดท้ายแล้ว5 6 7 8 9 10 1 2สลับขึ้นลง3 4 5 6 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9และ30โอเค ตบมือให้ตัวเองนะครับผม เหมือนไปทางง่ายๆแต่ว่าใช้กล้ามเยอะอยู่ อยู่ในท่า counter pose ครับหายใจเข้าแอนอกมองขึ้นสู่เพดาน หายใจออกคู่ตัว หายใจเข้า มองขึ้นสู่เพดาน หายใจออกคู่ตัว อีกหนึ่งครั้งหายใจเข้า มองขึ้นสู่เพดาน หายใจออกคู่ตัว โอเค จับที่ข้อเท้าไว้ ดันขึ้นมา โอเค ดันคางขึ้นไปครับ กดท้ายทอยลงมาครับ มองไปทางด้านขวา สลับข้าง และจบเรียบร้อยครับตบมือให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ถึงเวลากินเค้กแล้ว วันนี้ โค้ชแอบกินเค้ก ก่อนออกกำลังกายนิดหนึ่งกินไปครึ่งแก้วละแต่ว่าไม่เป็นไรยังเหลือชวนคุณพูดอยู่นะครับอีก5 4 3 2 1 say cheese แล้วเจอกันใหม่นะครับวันพุธ see you ครับ